มาเที่ยวครั้งนี้คนขับชื่อควายค่ะจริงค่ะทุกคนเพราะว่าแนนมานั่งเกวียนควายพาเที่ยวชมรอบเมืองทาเคโทมิเป็นเกาะเล็กๆของโอกินาวาค่ะมนต์เสน่ห์ของเขานะคะด้วยหมู่บ้านเนี่ยจะเป็นหลังคาสีแดงริวกิวโบราณยังไม่พอนะเขายังจะมีปะการังล้อมรอบแล้วมีชิชาเป็นสิงโตเฝ้าหน้าบ้านหลังคาปัดสิ่งชั่วร้ายด้วยที่ทำให้แนนมาครั้งนี้นะเพราะแนนอยากมาขี่ควายจริงๆค่ะเดินทางไม่ยากเลยค่ะบินตรงจากโอกินาวามาที่เกาะอิชิกาคิต่อด้วยเรือเฟอร์รี่ค่ะอันเนี้ยต้องเช็ครอบให้ดีๆเลยนะเขาจะบอกรอบเนี่ยทุกๆครึ่งชั่วโมงเพราะว่าเราต้องซื้อทั้งตั๋วไปและตั๋วกลับพร้อมกันนั่งเรือเฟอร์รี่ไปที่เกาะเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นค่ะจริงไปถึงเกาะแล้วเนี่ยอยากจะปั่นจักรยานล้อมรอบเกาะเพื่อชมวิวก็ได้นะเพราะว่าสวยมากจริงๆส่วนตัวแนนขอเลือกเป็นนั่งเกวียนควายค่ะแบบชิลๆแล้วก็ฟังเพลงพื้นบ้านของเขาด้วยร้องสดแบบขนลุกเลยมนต์เสน่ห์ครั้งนี้เหมือนได้ย้อนเวลากลับไปที่ญี่ปุ่นสมัยก่อนเมื่อร้อยกว่าปีเลยนะไม่อยากให้พลาดเลยถ้าใครมาโอกินาวาไม่ซ้ำใครแน่นอนเกาะทาเคโทมิเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์มากมายความสงบที่คุณจะไม่มีวันลืม
นะ ค่ะ